อืม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินจังหวัดนครพนมครับ หลังจากที่ไม่ได้บินมาร่วมปีละ อาคารก็ อาคารรับผู้โดยสาร สร้างใหม่ครับ สวยสดงดงามกว้าง อลังการมาก วันนี้เดี๋ยว รอเครื่องบินจากดอนเมืองครับ รอเครื่องบิน landing ครับ เราไปชมบรรยากาศ ที่พักผู้โดยสารนะครับ ไปดูเครื่องบิน landing ด้วย กว้างเอาการเลย นั่งพักเป็นจุดเป็นจุดสบายครับเป็นระยะห่างได้ ในรอบเกือบปีครับไม่ได้บิน หลังจากที่โควิดระบาดเนี่ย กว้างมากครับสองห้อง
แล้วก็ทำทำโนรามาทำทำทุกผ่า เสร็จได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรียกลูกพี่มาเป็นประธาน รอบเรื่อง จับเป็นรอบ
เที่ยวบิน เอฟ ดี สามสามเก้าเก้า ครับเดี๋ยวบินเข้าดอนเมือง เดี๋ยวรอเครื่องบินบินลงก่อน สนามบินนครพนม สมัยก่อนนี่เป็นของ กองทัพอเมริกาเขามาสร้างไว้นะครับ ในช่วงที่มีสงคราม อินโดจีนนะครับ กองทัพอเมริกาได้ใช้เป็นที่ตั้งฐานเครื่องบินบินรบครับ รอดู
แก้วมาไม่ได้ วาง ทำไมจะแก้วให้ขายผมไม่ได้
ที่นี่ก็มีเครื่องบินสองสายการบินนะครับ ไทยสมาย แล้วก็แอร์เอเชียครับ ลงที่นี่ น่าจะยังไม่ไม่มาง่ายครับ กว้างขวางดีครับกว้างขวางโอโถงดี ได้รับการปรับปรุงใหม่ครับ สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยว เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับโชคดีทุกท่านครับ